สวัสดีชาวโลกมาพบกับ KenOnizuka กับ Call of Duty Mobile นะครับ วันนี้ ใช้ M4 นะกำลังเห่ออยู่ แต่งปืนแล้วด้วย โอ้โห ใส่ silencer ใส่ magazine ใหม่ เรามาดูว่าจะยิงเป็นยังไงบ้างนะครับ กับแผนที่นี้เดี๋ยวตรงนี้เลย เราจะไปยืนอยู่ที่โค้งตัว S ด้านล่างนะฮะ แล้วก็กัน ยิงสกัดไว้ไม่ให้มันบุกมายังพื้นที่เกิดได้ ไม่เน้นบุกนะเน้น cover เน้น cover มาดูกันจะเป็นยังไงบ้าง มามะ มามะ เอ๊ะทำไมมัน 16 23 แล้ว เรามาแจมใครหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเฮ้ยยิงระเบิดด้วย ยังไงยังไง ทำไมมันสกอร์มันขึ้นแล้ววะ <laughs> เข้ามาแจมหรืออะไรเงี้ยเนี่ย อ๋อ งงงงไอ้งงงมาแล้วระเบิดตูมเลย สงสัยจะแมทเร่งด่วนมั้งเออเอาเหอะเอาเหอะ ไงล่ะได้ไปแล้ว1 kill ครับ โอ้โห กว่าจะได้นะฮะ นี่ยิงไม่โดนเลยเว้ย ปืนแต่งมาแล้วนะเนี่ย <laughs> ต้องเล็งต้องเล็ง ไม่เล็งแล้วยิงไม่โดนว่ะ นั่นไงนั่นไงยังไงนั่นไง มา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  มาให้ลองปืนใหม่ซะดีๆโอ้โหเฮ้ยยิงไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ทำไมวะ เฮ้ยใส่ silencer แล้วยิงไม่ได้เรื่องว่ะ damage มันลดใช่ไหมเนี่ย ไม่แม่นด้วย เสียงอะไร อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาที่หาย กระสุนหมด โอ้โห โอ้ยมันเร็วจริงๆเลยว่ะ ไม่ทันว่ะ โปรมากเลยมันโปรมาก มันเคลื่อนที่แบบ เราอุตส่าห์แบบใช้วิชานินจาแล้วนะเนี่ย ไม่ไหวว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ go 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 เฮ้ยบุกมาถึงพื้นที่เกิดกันทีเดียว UAV UAV เราของมันเนี่ยของเรานะ นั่นไงมาแล้ว ได้สักหนึ่งคิวไหม ไม่ได้เว้ย นั่นไง เราไม่เน้นบุกประชิดนะฮะ ยิงลำบาก <laughs> นั่นไงอีกตัวหนึ่งโอ้โห ดูมันกระโดดดิ โดนอะไรวะ อ๋อ โดน missile มันลากมาตรงตัวเลย เอาใหม่ เอาใหม่ 29 39ห่างกัน10ตัว ได้ ไม่ได้วะ ได้แล้ว ได้แล้ว1 kill ถ้าได้มันขึ้นสัญลักษณ์นะ อีกตัวแล้ว มาถึงนี่เลยเว้ย ไงล่ะ อีก1 kill ครับ โอ้โห ไม่แม่นเลยว่ะ เดี๋ยวต้องแต่งใหม่แล้วปืนไม่ได้เรื่องเลย ไอ้ silencer เนี่ย โอ้ โดนอะไรอีกอะ โอ้ย โดนปืนยิงลูกระเบิดนะ กะว่าจะไปยืนที่โค้งอะนะแล้วดักยิงไปไม่ถึงโค้งสักทีหนึ่งโดนซะก่อน โดนอีกแล้ว มันใช้โดรนเลยเว้ยโดนระเบิด น่าจะเพียงพำว่ะน่าจะเพียงพำว่ะ เอาได้หนึ่งคิวไหม โอ้โห silencer ไม่ได้ช่วยอะไรเลยว่ะ มันเก็บเสียงอย่างเดียวนะมันไม่ได้ช่วยให้ความแม่นเกิดขึ้น เราก็เข้าใจว่ากระบอกยาวขึ้นน่าจะแม่นขึ้น โดนอะไรเนี่ย ไม่ทันตั้งตัวว่ะแพ้ด้วย <laughs> เวรกรรมไปดูสกอร์กันหน่อยนึง ยังไง นึกว่ามีฉากเก็บเราด้วย ยิงเท้าเลยนะ Final Kill โอ้โห นี่ไง โจโนต 3,575 สุดๆเลยอ่ะ คงจะโปรน่าดูนะ แรงคงสูงแล้วอ่ะ ได้ตั้ง9 คิวเนี่ยแล้วเจอกันใหม่ครับ